เรื่องของดอกเบี้ยเนี่ย เป็นนั้นว่ามีความชัดเจนในการ แสดงจุดยืนของทางธนาคารกลางของสหรัฐแล้วก็ธนาคารกลางของไทยโดยที่ว่าก็คือจะรอดูอัตราเงินเฟ้อไปสักระยะก่อนที่จะปรับลดอัตราดอกเบี้ย ธนาคารกลางของสหรัฐเนี่ยประธานธนาคารกลางเนี่ยเจอโรม พาวเวลประธานเฟดเนี่ย เขาได้แถลงการหลังการประชุมของเฟดระบุว่าเศรษฐกิจกำลังเติบโตในระดับ ที่แข็งแรง การจ้างงานยังสดใสและอัตราเงินเฟ้อลดลงในช่วง2เดือนที่ผ่านมา จนขยับ เข้าใกล้กับเป้าหมายที่กำหนดไว้ที่2%โดยที่ ในช่วงเช้าวันพุธเนี่ยรายงานของรัฐบาลสหรัฐระบุว่าอัตราเงินเฟ้อในเดือนพฤษภาคมเนี่ยนะฮะ ลดลงเป็นเดือนที่2ติดต่อกัน ซึ่งเป็นสัญญาณว่าการเพิ่มขึ้นของดัชนีราคาสินค้าต่างๆเมื่อช่วงต้นปีนี้ได้เริ่มลดลงแล้ว อย่างไรก็ตามเนี่ยประธานเฟดเนี่ยเจอโรม พาวเวลเขาบอกว่าจำเป็นต้องมีข้อมูลด้าน บวกมากกว่านี้ เพื่อเพิ่มความมั่นใจว่าอัตราเงินเฟ้อจะลงมาอยู่ในระดับ2% หรือ 2% ได้ในระยะยาว วงเล็บคือเขาจะรอดูอัตราเงินเฟ้อสัญญาณอีกสัก ระยะหนึ่งก่อนที่จะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยอย่าลืมว่าก่อนหน้านี้เนี่ย เจอโรม พาวเวลเองเนี่ยดันไปยอมรับตามข้อเสนอของแรงกดดันและการคาดหวังของตลาดโดยที่ไปให้สัมภาษณ์ในรายการสื่อกระแสหลัก 60 Minutes ว่าเชื่อมั่นว่าในปีนี้น่าจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยอย่างแน่นอนการที่ไปเป็นการให้สัมภาษณ์สื่อกระแสหลัก ว่าจะลดอัตราดอกเบี้ยเนี่ยก็ยิ่งไปเพิ่มความการคาดหมายในหมู่ นักลงทุนในตลาด หลักทรัพย์ในสหรัฐ ก็คือเขาเรียกว่า market anticipation เนี่ยนะฮะการคาดหวังของผู้ซึ่งลงทุนในตลาดว่าเฟดนั้นจะลดอัตราดอกเบี้ยเสร็จแล้วไปมาเนี่ยในแต่ละเดือนพอมาดูตัวเลขการจ้างงานแล้วก็มาดูตัวเลขอัตราเงินเฟ้อเนี่ยมันเหมือนกับว่าเฟดยังกังวลอยู่ว่าอัตราเงินเฟ้อมันยังไม่เข้าสู่สภาวะ ที่อยู่ในกรอบซึ่งกำหนดก็จะรอนะฮะก็จะรอก็ชัดเจนว่า เฟดเขาประกาศคงอัตราดอกเบี้ยที่ระดับเดิมต่อไปนะในการประชุมของคณะกรรมการนโยบายการเงินของเขาก่อนหน้านี้ ซึ่งเป็นระดับที่ใช้มาตั้งแต่เดือนกรกฎาคมปีที่แล้ว แล้วก็ตกลงแล้วก็คือว่าสื่อในต่างประเทศก็พาดหัวกันคล้ายๆกันนะฮะก็คือว่าเฟดเนี่ยยังแสดงท่าที ว่าจะรอก่อนปรับลดอัตราดอกเบี้ย แล้วก็ตอนนี้ตลาดในสหรัฐเขาคาดการณ์ว่า ในที่สุดแล้วเนี่ยถึงเวลาเนี่ย คณะกรรมการนโยบายการเงินของสหรัฐเนี่ยนะฮะซึ่งเขาก็กำหนด ดอกเบี้ย นโยบายของเขาเนี่ยก็คงจะปรับลดอัตราดอกเบี้ย1ครั้งในปีนี้เท่านั้น จำได้ไหมครับที่ผมเคยถกเถียงเรื่องนี้ในรายการ ถกเถียงเรื่องนี้ในรายการ Wake Up ว่าเดี๋ยวแบงก์กลางของไทยธนาคารกลางเนี่ยธนาคารแห่งประเทศไทยหรือคณะกรรมการนโยบายการเงินของเขาเนี่ย ซึ่งมีทั้งหมด7คนอยู่ในคณะกรรมการเนี่ยจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยตามที่ตลาดคาดการณ์ในช่วงกลางปีนี้ ก็ปรากฏว่าการคาดการณ์นั้นเป็นการคาดการณ์ซึ่งไม่ถูกต้องนะฮะคือตกลงแล้วกลายเป็นว่าการคาดการณ์ตอนนี้ล่าสุดก็คือว่าธนาคารกลางของไทยเนี่ยก็คงจะปรับลดอัตราดอกเบี้ย แล้วเผลอๆก็คงจะเป็นอัตราดอกเบี้ยซึ่งถูกปรับลดลงในช่วงปลายปีนี้ในระยะเวลาซึ่งน่าจะใกล้เคียงกับเฟด เพราะฉะนั้นคณะกรรมการนโยบายการเงินของไทยก็คงจะลดอัตราดอกเบี้ยเพียงแค่1รอบในปีนี้เช่นเดียวกัน วันนี้ผมก็เลยพาดหัวไงฮะว่าไม่มีอะไรมากในการวิเคราะห์ถึงเรื่องนี้ก็คือว่า ภาษาอังกฤษเขาจะเรียกว่าธนาคารกลางเนี่ยเขาจะ cautious คำว่า cautious ก็คือระมัดระวังหรือรอบคอบ นะครับโดยที่ก็มีนะฮะนักลงทุน ในสหรัฐนะครับ ที่นั่งบ่นอยู่เหมือนกันว่าเฮ้ยทำไมเฟดไม่ลดอัตราดอกเบี้ยเนี่ย ไปแล้วตั้งนานก่อนหน้านี้ทำไมช้าเหลือเกินในการลดอัตราดอกเบี้ย แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยผมไม่รู้ทำไมแต่ว่า ในสหรัฐอเมริกาเนี่ยสื่อเขาไม่ได้มานั่งเสียเวลาโฟกัสกับ ว่าตกลงแล้วเนี่ยนักลงทุนหรือนักการเมืองต้องการให้เฟดเนี่ยปรับลดหรือปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยตามที่ตนเองนั้นกำหนด คือมันไม่ได้เป็นวาระของสื่อมวลชนที่จะมานั่งสนใจว่าโอ้นักลงทุนรายนี้หรือนักการเมืองรายนี้เนี่ยอยากให้เฟดลดหรือขึ้นดอกเบี้ยเพราะว่ามันมีคนซึ่งบ่นเกี่ยวกับดอกเบี้ยของเฟดเนี่ยและทิศทางในการปรับดอกเบี้ยและจังหวะในการปรับดอกเบี้ยของเฟดเนี่ยทุกวัน แล้วมันก็เป็นเรื่องปกติ และเสียงบ่นว่าเฟดควรจะขึ้นหรือควรจะลด ในแบบที่ไม่ได้เห็นตรงกับเฟดเนี่ยมันก็เป็นเสียงบ่นซึ่งมีออกมาเยอะแยะมากมายแล้วก็เป็นเรื่องปกติ แต่ว่าในกรณีของประเทศไทยอ่ะมันเหมือนกับเวลามีคนบ่นเกี่ยวกับ เรื่องอัตราดอกเบี้ยว่าควรลดควรขึ้นในแบบที่ ไม่ได้ สอดคล้องกับจังหวะของกนง.เนี่ยกลายเป็นว่า มันเป็นข่าว ผมก็ไม่รู้ทำไมเพราะว่าผมมองในภาพรวมว่าจริงๆแล้วเนี่ยหลายเรื่องเนี่ย ผมโทษ หลายเรื่องผมโทษวิธีการคัดประเด็นของสื่อกระแสหลักในประเทศไทย เพราะวิธีการคัดประเด็นของสื่อกระแสหลักในประเทศไทยมันเหมือนกับว่าเขาให้ความ สำคัญกับเสียงบ่น ทั้งที่เสียงบ่นเนี่ย เรื่องดอกเบี้ยเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติ คือมันไม่ต้องเอามาพาดหัวข่าว นะแต่เมืองไทยมันเหมือนกับว่า พอนักการเมืองหรือพอนักลงทุนบ่นเรื่องดอกเบี้ยไม่ได้เป็นไปในทิศทางที่คาดหวังขึ้นช้าเกินไปลงช้าเกินไปลงเร็วเกินไปขึ้นเร็วเกิน ของในไทยเนี่ยมันจะเหมือนจะกลายเป็นข่าวอะไรเงี้ย นะฮะไม่รู้สิผมยังจำได้ คือเวลาตอนที่เรียนหนังสือเรื่องเศรษฐศาสตร์ระหว่างประเทศเนี่ยประเด็นเรื่องเฟดขึ้นอัตราดอกเบี้ยหรือลดอัตราดอกเบี้ยแล้วควรจะปรับทิศทางอย่างไรมันเป็นประเด็นที่มีการถกเถียงกันนะฮะ แล้วก็คนก็ถกเถียงกันเยอะ ในตลาดในแวดวงการเมืองในแวดวงธุรกิจบิ๊กก็คุยกันเยอะ แล้วก็คุยแต่ว่ามันไม่ได้เป็นข่าวไงเพราะว่า คือสื่อเขาไม่ได้ไปให้น้ำหนักไงว่าโอ้คนนี้ก็มองว่าควรจะขึ้นควรจะลดคือแบบ ทุกคนก็รู้ว่าถึงเวลาเดี๋ยวเฟดเขาก็เอาตามโมเดลเขา มันก็แค่นั้นแต่ของเราอะมันเหมือนกับว่ามันถูก ไอ้ conflict เรื่อง conflict ความคิดเห็นเรื่องอัตราดอกเบี้ยนโยบายอ่ะ มันถูก sensationalize ให้เป็นข่าว มันถูก sensationalize ให้เป็นข่าว เพื่ออะไร ไม่รู้สิหรือไม่มีข่าวอื่นผมก็ไม่รู้ เพราะว่ามันไม่ได้มี นัยยะหรือมันไม่ได้มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันไม่ได้มี อย่างแม้กระทั่งที่คนไปนั่งรายงานข่าวเรื่องประธานบอร์ดแบงก์ชาติเนี่ย ทำอย่างกับเป็นเรื่องใหญ่โตอะไรเงี้ย คือมันไม่มีความหมายเลยครับประธานบอร์ดแบงก์ชาติแทบจะไม่มีอำนาจอะไรเลย ประธานบอร์ดแบงก์ชาติอยากให้ขึ้นหรืออยากให้ลดดอกเบี้ยนะฮะ อย่างกับมีอำนาจอ่ะ คือแบบผมก็รู้สึกว่ามันเหมือนกับ คนต้องมานั่งเสียเวลาบริโภคเนื้อหาซึ่งมันไม่ได้มีสาระสำคัญเลย